ศูนย์ติดตามข่าวปลอมที่เกี่ยวกับอิสลามยังคงทำหน้าที่ทำประโยชน์โดยเฉพาะในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า วิกฤตโควิด สิบเก้า ระบาดร่วม สอง ปี แน่นอนมีทั้งข่าวปลอมและข่าวจริงที่เป็นประโยชน์สำหรับข่าวปลอมหรือ Fake News ยังคงมีมากเช่นเดียวกัน ส่งผลอันตรายและการเข้าใจคลาดเคลื่อนมากมาย ต่อการรับรู้ที่ผิดๆ ดังนั้นศูนย์ติดตามข่าวปลอมที่เกี่ยวกับอิสลาม จัดขึ้นโดยบุคลากรมหาวิทยาลัยฟาตอนี จากกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์และสร้างโมเดลในการคัดกรองข่าวปลอมขึ้นมาเพื่อยังประโยชน์แก่พี่น้องทุกคนโดยเฉพาะพี่น้องมุสลิมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นายนาบาวีสือปาหัวหน้าโครงการศูนย์ติดตามข่าวปลอมได้สะท้อนว่าเนื่องด้วยเห็นข่าวปลอมมากมายจึงเป็นห่วงพี่น้องประชาชนที่บริโภคอย่างผิดๆอย่างน้อยๆเราได้ใช้สื่อต่างๆให้ยังคงประโยชน์และเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องได้ใช้คัดกรองไปด้วยกันทั้งยังสามารถส่งเพื่อให้ทีมงานศูนย์ข่าวปลอมที่เกี่ยวกับอิสลามเป็นตัวกลางในการคัดกรองไปยังหน่วยงานต่างๆที่น่าเชื่อถือตรวจสอบได้เช่นเรื่องโรคระบาดอาหารการกินที่รักษาโรคได้หรือมาตรการต่างๆของรัฐที่ถูกต้องโดยเฉพาะห่วงโรคระบาดโควิด สิบเก้า นี้
อันดับแรกเลยศูนย์ของเราเนี่ยมีที่ปรึกษาเป็นคณะกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยฟาตอนีนะครับศูนย์ฟัตวาหรือศูนย์วินิจฉัยข้อเท็จจริงข้อมูลเกี่ยวกับอิสลามนะครับและเรายังได้รับเกียรติจากคณะกรรมการนะครับสำสำนักงานคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดนราธิวาสนะครับมาเป็นที่ปรึกษาให้กับเราด้วยตรงนี้นะครับ การตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงของเราเนี่ยกระบวนการจะเริ่มต้นจากกลุ่มภาคีเครือข่ายของเราที่เป็นกลุ่ม เยาวชนประชาชนทั่วไปนะครับที่ติดตามข้อมูลข่าวสารผ่านเว็บไซต์ต่างๆนะครับแล้วไปพบเจอนะครับไปพบเจอข่าวปลอมต่างๆที่ที่มันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์แล้วทำการแจ้งมายังศูนย์ของเรานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อศูนย์ของเราได้รับเรื่องจากเยาวชนหรือกลุ่มภาคีเครือข่ายเหล่านั้นแล้วเนี่ยเราจะส่งต่อไปยังคณะกรรมการของเรานะครับก็คือคณะกรรมการที่ผมได้กล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้นะครับให้มาร่วมกันวินิจฉัยข้อมูลข้อเท็จจริงว่าข่าวที่มันเกิดขึ้นมันเป็นปลอมหรือเป็นจริงหรือมันบิดเบือนประมาณไหนนะครับหลังจากนั้นเราได้รับข้อมูลคำยืนยันจาก คณะกรรมการของเรานะครับก็จะเป็นทั้งกอจของนราธิวาสเองก็ตามและคณะกรรมการมหาวิทยาลัยของเราเองก็ตามนะครับตรงนี้คำยืนยันเรียบร้อยนะครับว่าข่าวที่ออกมาปลอมมันบิดเบือนหรือมันเป็นจริงเนี่ยถ้าได้ข้อมูลที่ยืนยันที่ถูกต้องเราก็จะส่งต่อไปยังกลุ่มภาคีเครือข่ายของเราที่เป็นกลุ่มด้านผู้ผลิตสื่อนะครับจะเป็นสถานีโทรทัศน์ White Channel ก็ตามนะครับ หรือกลุ่ม เอฟ ที ยู เยาวชนที่สร้างสื่อต่างๆเหล่านี้แหละจะมาช่วยกันกระจายข้อมูลข้อเท็จจริงที่มันถูกต้องเกี่ยวกับข่าวนั้นๆนะครับตรงนี้นี่คือกระบวนการทำงานของของของพวกเราและศูนย์เองก็ตามที่จะ คอยอัปเดตข้อมูลข่าวสารตรงนี้ผ่านเว็บไซต์แล้วก็ผ่านเพจของศูนย์เองครับผม
แม้ว่าเป็นโครงการที่เพิ่งสร้างขึ้นมา แต่มั่นใจถึงความห่วงใยของทีมงานที่อยากขจัดข่าวปลอมออกไป และนำสื่อต่างๆที่เป็นความจริงมาใช้อย่างประโยชน์ให้กับประชาชนทุกคน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับผลกระทบของพี่น้องมุสลิมให้มากที่สุด และหวังว่าศูนย์ข่าวปลอมสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนในการตรวจสอบและหาข้อเท็จจริงไปด้วยกัน มุฮัมมัดวาฟี มะละกะกุล สำนักข่าวไว้รายงาน